สวัสดีค่ะผมคุณ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของเสนอตัว โอ้PP Krit นะคะ 21 มีนา T-POP Stage Show จ้า อ้าวเป็นอะไรที่อยากดูมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ พีพีไป T-POP Stage นะคะทุกคนเป็นอะไรที่ปังมาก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 กูอยากดูมาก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 เลยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้มาเป็น dance กระจายนะคะ ทุกคนจะได้เห็น performance ของพีพีที่ T-POP Stage ทุกคนคะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก แล้วตอนนี้เนี่ยยอดวิวไปถึงแบบ1.3 ล้านแล้วนะคะ ทุกคนคะปังไม่ไหวนะจ๊ะ คือตอนนี้T-POP Stage เขาได้แบบว่าโชว์แบบคลิปมาแล้วนะคะ มาค่ะเรามาดูกันนะจ๊ะตื่นเต้นอ่ะ ทุกคน โอ้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจอชื่อเลิศมากเลยอ่ะมาค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นพี่จะมาชุดไหน แต่แอบเห็นอยู่อ่ะพี่มา see-through อ่ะทุกคน ยังไงอะคะมันจะปอหรือเปล่ายังไง แก bodysuit ใดๆอะไรอย่างงี้แกมาค่ะ เริ่มเลยนับหนึ่งสองสามไป อ้ายจะกรีดมากเลยเนี่ยลูก ลูกแม่ไม่ไหวหรอกนะ ขออนุญาตหยิบบง อ้ายดูชุดดิ แกรูปดีมากเลยคือรูปมันนอกเหนือจากแบบว่า ที่เราเคยเห็นน่ะ อ้าย ทำไมนะชุดคือยังไงลูก
เธอน่ะโดนจริงอยากจะเองเองเองเข้าไปซบเธอ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง หู แค่ชุดก็แบบ เฮ้ย เอางี้เลยดิ เอางี้เลยดิแก คือแบบ see-through แล้วก็ กางเกงหนังเหรอ Oh my god ไม่หยุดแล้ว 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 ไปค่ะ
เธอน่ะโดนจริงอยากจะเองเองเองเข้าไปซบเธอซบเธอ
Oh my god
เธอน่ะโดนใจมากกว่าใครใครใครที่ฉันพบเจอ พบเจอ
ทั้งหล่อทั้งสวยในเวลาเดียวกัน
เธอ
มีถึงว่างแค่ไหน กว้างมากพอ
จะสิฉัน
แกเก็บทุกท่าเลยอะ
จะไม่มีใครและเธออยากมีใจเป็นฉันได้หรือเปล่าหรือเปล่า เธอชอบเธอชอบจะลังเลลังเล
ลังเลไม่ได้เธอชอบเธอชอบ มาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆ อยู่ด้วยกันนานๆนานๆอีกนิดมีเวลาให้เธอปังมาก Oh my god ไป โอ้ก็ชอบเวลาที่เธอ
ทำตาจูชู
เลิศ
มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้
เลิศอะ ยังไง เอ้ย
เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว หยุดเธอทำให้ฉันคลำสุดๆ
เอฟเฟกต์ดี
จุด
ไม่สะดุด
ฉันว่าเป็น
เรื่องสนุกคำที่พูดว่าหยุด อยากให้เธอดูแลฉันก่อน ชอบแบบไหนแล้วฉันจะบอก
คิดว่าเธอก็ดูกันออก
ว่าจริงจังไม่ใช่แค่หยอกอ่ะ
เธอชอบ
จะชอบเธอจะลังเลลังเลลังเลไม่ได้ลด
เธอชอบเธอชอบก็แค่เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆ
Oh my God ท่านผู้ชม
เวลาให้เธอทั้งคืนนี้
If you wanna let me know ไป โอ้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้เลิศ
Oh baby you
so fine I wanna make you mine
ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว
ตึ๊ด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 พี่พี รับไม่ไหวอ่ะ
Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว เธอจะมีใครในใจไม่รู้ แต่จะมีแค่เธอเท่านั้นที่รู้
เก่งมาก
Nobody like you บ้าจริง
บ้าจริง
ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุก
นอนเป็นก็มา
ยังไงไม่รู้ Oh
Baby you so fine
I wanna make you mine
เลิศ ท่านี้เลิศมาก
ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว
เอ้ย ไป Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว Oh my goodness
When you're
คือจะบอกว่าไม่ไหวจริงๆทุกคน พี่พีทำดีมากเลยทุกคน ทุกคนตั้งแต่แบบติ่งพีพีมานะ กุ้งรู้สึกว่าครั้งนี้เป็น performance ที่พีพีแบบเต้นเต็มรูปแบบมาก แล้วก็รู้สึกว่าพีพีเก่งมากแบบพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ ในการเต้นในการ perform แล้วก็ดึงดูดสายตามากๆ แล้วก็มี inner ทุกครั้ง เพลงนี้คือเป็นเพลงแบบที่พีพีพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากๆเลยอะทั้งเพลงทั้งแรปทั้งเต้นแบบ perform ทั้งรายละเอียดของเพลงเนี้ยมันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วพีก็เก็บท่าแบบครบมาก แล้วก็คมชัดแบบจึ้งอะทุกคนภูมิใจตัวพีพีมากเลยอะทุกคนคะ คือเขาแบบว่าคือพีพีอาจจะเป็นคนที่มี inner ทางสายตาที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ performance ครั้งเนี้ยเพื่อมันเป็นอะไรที่กุ้งแบบว้าวมากทุกตรงเลย แล้วกุ้งก็ค่อนข้างประทับใจมากๆกับ T-Pop Stage กุ้งได้ดูวันนี้มากเลยอะกุ้งไม่รู้จะภูมิใจตัวพีพียังไงเลยอะกุ้งภูมิใจตัวพีพีมากเลยแบบกุ้งชอบมากเลยอะ inner ใดๆนะคะแล้วก็ตมมัมตมแม่ ทุกคนเข้าใจใช่ปะคือมันเลิศเสื้อผ้าหน้าผมเอฟเฟกต์ stage จะบอกว่าแบบมันรับกันไปหมดเลย แล้วแดนเซอร์แบบมาแบบฟอร์มเดียวกันอะทุกคนเข้าใจใช่ปะคือพีมาชุดดำที่ see-through ซีเทอร์นะคะ เกงหนังนะ ซึ่งแบบปังแบบปัวนะจ๊ะทุกคนแล้วก็แดนเซอร์ก็แบบมีความแบบคมคุมดำอ่ะ คือเลิศอ่ะ คือเขามาแบบ เฮ้ย แกเลิศอ่ะ เออ คือตอนแรกอะคิดว่าจะเป็นชุดในแบบว่า MV หรือเปล่านะ แต่คือว่าเป็นชุดใหม่ พี่ๆมากับความใหม่แบบใหม่แบบสับแบบจึ้งแบบคาดไม่ถึง คือแบบชอบมากเลย จะบอกว่าชอบตอนท่อนที่แบบว่าท่อนแบบกลางคือท้ายๆแล้วที่แบบพีพีนอนไปกับพื้นอะไรเงี้ยแล้วก็เต้น กุ้งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกุ้งไม่เคยเห็นแบบพีแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ภูมิใจมากเลยแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบอู้มันเป็นแบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้โอ้โห high fashion พีพีกุ้งภูมิใจพีพีมากๆ กุ้งแบบ happy พูดแค่นี้เลย กุ้งแบบกุ้งชอบ inner พีพีมากในวันนี้คือพีพีแบบ shine แบบสุดมากแล้วก็ makeup ดีเหมือนแพ้กุ้งนิดนึง กุ้งรู้สึกว่าพีพีน่าจะเพิ่งไปอัดในไม่กี่วันนี้เองนะ วันที่แบบไดส์นั่นหรือเปล่าแล้วพีพีก็มาต่ออะไรเงี้ยเลยอะชอบมากค่ะทุกคนไปฟังเพลงเสนอตัวกันเยอะๆนะคะพีพีตั้งใจทำมากแล้วก็เพลงเนี้ยมันดีมากๆสำหรับกุ้งเลย กุ้งชอบมากท่าเต้นคมชัดกุ้งชอบดีใจมาเรามาเต้นกับพีพีสักรอบคือจะบอกว่ากุ้งไม่ได้ไปแบบว่ากับเขาอะไรเงี้ยนะไปรวมพลอะไรเงี้ยคือวันนั้นกุ้งแบบติดภารกิจนะทุกคนก็แบบเสียดายมากๆเลยวันนี้ก็แบบจะมาเต้นกับพีพีเลย
มีเวลาให้เธอทั้งคืนนี้ If you wanna let me know โอ้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใคร ฉันขอเสนอตัว
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ happy มากเลยค่ะภูมิใจตัวพีมากนะ